ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nooky Vision วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมนุษย์ ว่ามนุษย์เราเนี่ยมาจากไหน แล้วต้นกำเนิดของมนุษย์คืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย มนุษย์มาจากไหน แล้วต้นกำเนิดของมนุษย์คืออะไร ปัจจุบันมีสองทฤษฎีหลักเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทฤษฎีแรกคือทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน ที่เชื่อว่าวิวัฒนาการของมนุษย์มาจากลิง ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้า หมายความว่าพระเจ้าได้สร้างโลกและสรรพสิ่งรวมถึงมนุษย์ด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎีที่สามเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษย์ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน มีคนเคยบอกไว้ว่า สิ่งที่คุณมองข้ามมักจะเป็นความจริง ในปัจจุบันเรามักจะพูดกันถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวอยู่บ่อยครั้ง เราจะพูดกันถึงในมุมมองที่ว่ามนุษย์เป็นชนพื้นเมืองของโลก แต่ถ้าเรารู้ความจริงว่าจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยมาจากอารยธรรมต่างดาว คุณจะรู้สึกประหลาดใจไหม ต่อไปนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎีที่สาม นั่นก็คือทฤษฎีการสร้างโลกโดยอารยธรรมต่างดาว หรือเรียกกันง่ายๆว่าทฤษฎีการสร้างโลกโดยมนุษย์ต่างดาว ในทุกๆทฤษฎีก็จะมีผู้ที่สนับสนุนทฤษฎีของตัวเอง นั่นก็หมายความว่าจะมีกลุ่มคนที่เชื่อในแต่ละทฤษฎี ส่วนทฤษฎีที่สามนี้มาจากไหน ใครเป็นคนแรกที่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เรื่องมีอยู่ว่า มีบุคคลหนึ่ง เขาคือนักวิชาการชาวอเมริกัน เขามีชื่อว่าซาคาเรียชิชชิน เขาเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่ประเทศอาเซอร์ไบจาน และได้เติบโตที่ปาเลสไตน์ เนื่องจากเขาได้เติบโตในพื้นที่นั้น จึงทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารภาษาฮีบรูโบราณได้ ต่อมาเขาก็ได้ไปศึกษาวิชาโบราณคดีประวัติศาสตร์และภาษาศาสตร์ที่ลอนดอน หลังจากที่เขาเรียนจบมาแล้ว เขาก็ได้ไปทำงานที่อิสราเอลมาหลายปี คุณชิชชินเนี่ยเขาจะสนใจเกี่ยวกับอารยธรรมซูเมอร์เป็นพิเศษ เขาจึงได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านอักษรรูปลิ่มหรือคูนิฟอร์มด้วยตนเอง และเขาก็ยังได้ศึกษาเกี่ยวกับแผ่นจารึกดินเหนียวต่างๆ หลังจากที่เขาได้ศึกษาของพวกนี้แล้วเนี่ย เขาก็ยังบอกอีกว่าเขาเข้าใจความหมายที่มันต้องการจะสื่อ เขาจึงได้บอกอีกว่านี่คืออีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของต้นกำเนิดของมนุษย์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เขาอายุ ห้าสิบหก ปี เขาได้เขียนหนังสืออยู่ชุดหนึ่ง ที่มีชื่อว่า The Earth Chronicles หรือเรียกว่าบันทึกเหตุการณ์ของโลก เขาเขียนอยู่ทั้งหมด เจ็ด เล่ม เพื่ออธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาวของเขา เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยได้ขุดพบอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ซึ่งตั้งอยู่ในที่ราบเมโสโปเตเมีย ก็คือบริเวณใกล้เคียงกับประเทศอิรักและอิหร่านในปัจจุบัน ผู้ที่สร้างอารยธรรมซูเมอร์ ก็คือชาวซูเมเรียน แหล่งกำเนิดของชาวซูเมเรียนยังคงเป็นปริศนา เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน มีการสร้างเมือง มีระบบอักษร แล้วมีระบบเวลาได้อย่างแม่นยำชัดเจน แถมยังมีความรู้ขั้นสูงเกี่ยวกับด้านกฎหมาย การแพทย์และดาราศาสตร์อีกด้วย ปัจจุบันในการขุดค้นที่ซากเมืองโบราณของชาวซูเมอร์ ก็ยังได้พบแผ่นดินเหนียวจำนวนมาก แล้วบนแผ่นดินเหนียวทุกแผ่นเนี่ยก็จะมีจารึกอักษรรูปลิ่มหรือคูนิฟอร์มนั่นเอง ตามที่ระบุบนแผ่นจารึกได้มีการกล่าวถึงดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่านิบิรุ ซึ่งเป็นที่อยู่ของมนุษย์ต่างดาวเมื่อประมาณ สี่แสน ปีก่อน พวกเขาได้ลงมายังโลก ลงมาทางฟากฟ้า และมีชื่อเรียกว่าอันนูนากิ จริงๆแล้วสิ่งที่เขาได้ศึกษามาทั้งหมดนั้น เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของข้อมูล เขาได้นำเศษเสี้ยวของข้อมูลเนี่ยมารวมกัน จึงทำให้เขาค้นพบว่า เฮ้ย นี่มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่หว่า เนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่า ชาวอันนูนากิเนี่ยเป็นยักษ์ แต่ไม่ทราบได้ว่าพวกเขามีความสูงประมาณเท่าไหร่ ทราบแต่ว่าอายุขัยของพวกเขาจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ปี ซึ่งความยาวนานของอายุขัยนี้ตรงกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ชาวซูเมอร์ ในบันทึกของกษัตริย์ชาวซูเมอร์นั้น พระมหา เอ่อ พระมหากษัตริย์ของชาวซูเมอร์ พระองค์แรกมีชื่อว่าอันลูลิม พระมหากษัตริย์อันลูลิมเนี่ยได้ครองราชย์ประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ปี ซึ่งถ้าสมมุติว่าอายุขัยของพวกเขามี สามแสนหกหมื่น ปี แล้วมีพระมหากษัตริย์ที่ถือครองราชย์ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ปี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลไปอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์เรา ถ้าสมมุติว่ามนุษย์เราอายุ เจ็ดสิบ ปี แล้วมีการถือครองราชย์ประมาณ สี่ ปี ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเช่นกัน ในส่วนของอายุขัย สามแสนหกหมื่น ปีนี้ เป็นของบนโลกหรือบนดาวนิมิรุกันแน่ ซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้ ถ้าหากว่า สามแสนหกหมื่น ปีเป็นของบนโลก นั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบนดาวนิมิรุอยู่ใกล้กับหลุมดำมาก จึงทำให้การเคลื่อนที่ของเวลาช้ากว่า แล้วทำไมชาวอนูนากิถึงต้องมาโลกกันล่ะ ก็เพราะว่าบนดาวนิมิรุเริ่มมีการสูญเสียมวลของมัน จึงทำให้ดาวดวงนี้ไม่สามารถที่จะรักษาชั้นบรรยากาศได้อีกต่อไป และที่สำคัญชั้นบรรยากาศของดาวดวงนี้ต้องมีส่วนผสมของทองคำ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมายังโลกเพื่อที่จะมาขุดทองคำ แล้วนำทองคำนั้นกลับไปที่บนดาวนิมิรุเพื่อที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมของพวกเขาเอง ผู้นำของชาวอันนูนากิมีชื่อว่าอันนู ส่วนอันนูนากิคนอื่นๆก็เป็นลูกหลานของอันนู คำว่าอันนูนากิของชาวซูเมอร์เนี่ยจะเรียกว่าภาษาอัคคาเดียน ซึ่งคำว่าอันนูนากิความหมายของภาษาอัคคาเดียนก็คืออันนูแปลว่าฟ้า นาแปลว่าและ และกิแปลว่าดิน อันนูนากิจึงแปลว่าฟ้าและดิน เมื่อพวกเขาลงมายังโลก ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่อนูนากิทุกคนที่จะลงมา อนูนากิบางคนก็ไม่ได้ลงมาเอง พวกเขาได้ส่งทีมทีมหนึ่งลงมา ชื่อว่าทีมขุดทอง ซึ่งหัวหน้าของทีมขุดทองนี้เป็นลูกของอนู มีชื่อว่าเอนกิ เอนกิในภาษาอัคคาเดียนหมายถึง อย่างเอนแปลว่าราชา กิแปลว่าดิน ดังนั้นคำว่าเอนกิจึงแปลว่าราชาแห่งผืนดิน ในตำนานของซูเมอร์ เอนกิจะเป็นเทพแห่งน้ำและปัญญา ลักษณะของเอนกิจะเป็นงูหรือมังกร ภาพลักษณ์ของเอนกิจะถูกจารึกไว้ในแผ่นดินเหนียว ในตำนานซูเมอร์ มนุษย์ถูกสร้างขึ้นโดยเอนกิ ดังนั้นพวกเขาจึงกล่าวกันว่าตัวเองเป็นลูกหลานของมังกรหรืองู เอนกิมีความสามารถในการมองเห็นและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่เล็กที่สุดในชีวิตได้ เขาสามารถปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ได้ ดังนั้นเขาจึงสามารถที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตได้ และเขาก็ยังมีอุปกรณ์เวทมนต์อย่างหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ควบคุมการสร้าง ซึ่งสิ่งสิ่งนี้ได้ถูกกล่าวไว้ในตำนานอีกด้วย เอนกิและอันนูมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน ชื่อว่านินฮูซัก นินฮูซักก็มีลักษณะคล้ายงูเช่นกัน และนินฮูซักเนี่ยเป็นทั้งน้องสาวและภรรยาของเอนกิ นั่นก็หมายความว่าเทพงูคู่นี้เป็นทั้งพี่น้องและสามีภรรยากัน เมื่อเอนกิและกลุ่มของพวกเขาลงมายังโลก เขาก็ได้มาถึงอ่าวเปอร์เซียที่ใกล้กับประเทศอิหร่าน ทำไมพวกเขาถึงต้องลงมาที่นี่กันล่ะ ก็เพราะว่าที่นี่มีทองคำ และสถานที่แห่งนี้มีเรื่องบังเอิญและน่าทึ่งอีกด้วย นักวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาวนี้ เขาพยายามค้นหาว่าเอนกิและพรรคพวกลงจอดที่ใด ซึ่งถ้าพวกเขาค้นพบว่าเขาลงจอดที่ใดแล้วก็ เขาก็จะพบทองเป็นจำนวนมาก และนี่ก็เป็นหลักฐานที่จะยืนยันของการมีอยู่ของพวกเขา หลังจากที่ได้ศึกษามามากมาย นักวิจัยก็ได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยได้ลงจอดที่เมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเมืองเมืองนี้อยู่ที่ประเทศอิหร่าน ใกล้กับอ่าวเปอร์เซีย เมืองเมืองนี้มีชื่อว่าเมืองซูซา เมื่อเอนกิลงจอดที่เมืองซูซา เขาก็กลายเป็นกษัตริย์ของเมืองนี้ ในตำนานซูเมอร์นั้น ตอนที่ชาวอนูนากิได้ลงมายังโลก พวกเขาได้นำมนุษย์ต่างดาวอีกกลุ่มหนึ่งลงมาด้วย กลุ่มนี้จะไม่ใช่กลุ่มอนูนากิ กลุ่มนี้มีชื่อว่าอีกิกิ อนูนากิเนี่ยจะเป็นมนุษย์ต่างดาวชั้นสูง ส่วนอีกิกิจะเป็นมนุษย์ต่างดาวชั้นล่าง อีกิกิจะทำหน้าที่เป็นทาสของอนูนากิ และจะอยู่ภายใต้การควบคุมของอนูนากิ ในช่วงแรกๆนั้น ชาวอนูนากิจะไม่ได้ลงมือขุดทองด้วยตัวเอง แต่เขาจะใช้ให้อีกิกิขุดทองแทน คำว่าอีกิกิในภาษาอัคคาเดียนมีความหมายว่าดวงตา ซึ่งแปลว่าผู้เฝ้าดู คำว่าผู้เฝ้าดูในพระคัมภีร์นั้นหมายถึง ทูตสวรรค์ผู้เฝ้าระวัง เมื่ออนูนากิได้ใช้ให้ทูตสวรรค์ขุดทอง ทูตสวรรค์ก็ได้ขุดทอง จริงๆแล้วจะเรียกว่าทูตสวรรค์ก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าตามหลักทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาวนั้น จะไม่ยอมรับเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องทูตสวรรค์ เพราะว่าเรื่องทูตสวรรค์จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีการสร้างโดยพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงเชื่อว่าชาวอีกิกิเป็นเกย์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวเล็กสีเทา ซึ่งลักษณะนี้จะแตกต่างจากทูตสวรรค์โดยสิ้นเชิง ในตำนานบอกเอาไว้ว่าชาวอีกิกิที่ถูกใช้ให้ขุดทองนั้น ไม่พอใจกับงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างมาก พวกเขาก็เลยลุกขึ้นก่อกบฏกับเหล่าอันนูนากิ และเหตุการณ์ครั้งนี้จึงเรียกว่าการก่อกบฏของทูตสวรรค์ หลังจากนั้นก็ได้เกิดสงครามระหว่างอันนูนากิกับอีกิกิ ต่อมาเพื่อให้การขุดทองดำเนินต่อไปได้เนี่ย เอนกิก็เลยได้สร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา สิ่งมีชีวิตนี้มีชื่อเรียกว่ามนุษย์ เขาได้นำ ดี เอ็น เอ ของอนูนากิมาผสมกับ ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตโลก และได้สร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา ที่จะสามารถทำงานทดแทนอีกิกิได้ การสร้างสิ่งมีชีวิตนี้จะต้องมีเงื่อนไขบางประการ อย่างประการแรกก็คือสิ่งมีชีวิตนี้จะต้องมีความอดทนแล้วก็มีความทนทานสูง ส่วนประการที่สองก็คือสิ่งมีชีวิตนี้จะต้องสามารถดำรงชีวิตในใต้ดินได้ ซึ่งพวกเขาจึงเลือกไดโนเสาร์ เพราะไดโนเสาร์มีความแข็งแกร่งและสามารถใช้ชีวิตอยู่บนดินแล้วก็ใต้ดินได้ ดังนั้นพวกเขาจึงนำ ดี เอ็น เอ ของตัวเองเนี่ยมาผสมกับ ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ จึงเกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา เรียกว่ามนุษย์กิ้งก่า พวกเขาพอใจกับมนุษย์กิ้งก่าเป็นอย่างมาก แต่มนุษย์กิ้งก่าเนี่ยจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจากเป็นสิ่งมีชีวิตที่อนูนากิได้สร้างขึ้นมา มนุษย์กิ้งก่านี้จึงไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ และมนุษย์กิ้งก่าจะมีอายุโดยเฉลี่ย หนึ่งพัน ปี ซึ่งถ้าเป็นมนุษย์เราอาจจะคิดว่า หนึ่งพัน ปีเนี่ย เป็นอายุที่ยาวนานมากๆ แต่สำหรับอนูนากิเขา คิดว่า หนึ่งพัน ปีของเขาเนี่ยเป็นอายุที่สั้นเหลือเกิน ดังนั้นพวกเขาจึงผลิตมนุษย์กิ้งก่าขึ้นมาใหม่อย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมมนุษย์กิ้งก่าที่อนูนากิสร้างขึ้นมาถึงไม่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ล่ะ ตามทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาวได้อธิบายเอาไว้ว่า สิ่งเดียวที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตและมีการสืบพันธุ์ได้นั้นก็คือเทพเจ้า ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามนุษย์ต่างดาวอนูนากิไม่ใช่เทพเจ้า แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่เทพเจ้าได้สร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ดังนั้นการที่อนูนากิได้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาและสิ่งมีชีวิตนั้นไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะอนูนากิไม่ใช่เทพเจ้า อย่างในปัจจุบันมนุษย์เราสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ผ่านเทคโนโลยีทางพันธุกรรมได้ แต่สิ่งมีชีวิตนี้จะไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ยกตัวอย่างเช่น ล่อ ล่อเกิดจากการผสมระหว่างลาและม้า จึงทำให้ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ อ่า ลองยกอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน เช่น ไลเกอร์ ไลเกอร์เป็นสัตว์ลูกผสมระหว่างสิงโตและเสือ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้เช่นกัน ต่อมาแม้ว่ามนุษย์กิ้งก่าจะไม่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ แต่พวกมันก็เป็นแรงงานที่เหมาะสมอย่างมากในการขุดทอง ดังนั้นเอนกิจึงต้องผลิตแล้วก็สร้างมนุษย์กิ้งก่าเป็นจำนวนมาก เพราะนี่เป็นสิ่งเดียวและเป็นวิธีเดียวที่เขาสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามการสร้างมนุษย์กิ้งก่านั้นจะต้องใช้เซลล์ไข่และมดลูกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงต้องใช้อนูนากิเพศหญิงจำนวนมาก ซึ่งสิ่งนี้ต้องแลกมากับกำลังและค่าใช้จ่ายที่สูงมากเช่นกัน ต่อมาก็มีอนูนากิอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย หัวหน้าของอนูนากิกลุ่มนี้มีชื่อว่าเอลลิน แล้วเอลลินเนี่ยก็เป็นน้องชายของเอนกิ คำว่าเอนลินในตำนานซูเมอร์หรือในภาษาอัคคาเดียมีบันทึกไว้ว่า ความหมายก็คือคำว่าเอนเนี่ยจะหมายถึงราชา ลินจะหมายถึงบรรยากาศอากาศหรือลม ดังนั้นคำว่าเอนลินจึงแปลว่าเจ้าแห่งสายลม และเอนลินยังเป็นทายาทอันดับแรกของบัลลังก์อีกด้วย ถึงแม้ว่าเอนลินจะเป็นน้องชายของเอนกิ แต่ว่าเอนลินจะมีสิทธิ์ในบัลลังก์นั้นก่อน เพราะว่าเอนลินและเอนกิมีแม่คนละคนกัน แม่ของเอนลินจะเป็นราชินี ส่วนแม่ของเอนกิจะเป็นแค่นางสนมเท่านั้น ดังนั้นทายาทที่แท้จริงและผู้ที่สืบทอดตำแหน่งก็คือเอนลิน ในเมื่อเอนลินกล่าวแล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ก็จะไม่มีใครกล้าที่จะขัดคำสั่งเขาได้ จากที่เล่ามานี้จะสังเกตได้ชัดว่าเหล่าอนูนากิจะไม่มีคู่ครองเพียงคนเดียวเหมือนมนุษย์เรา เขาสามารถที่จะแต่งงานกับภรรยาของตัวเองก็ได้ หรือลูกของเขาก็ได้ หรือแม้กระทั่งหลานของเขาก็ยังได้ ไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชาย พวกเขามีอิสระในการเลือกคู่ครอง และด้วยอายุขัยของเขาที่ยาวนานนี้ เขาจึงไม่ค่อยมีข้อจำกัดอะไรเป็นพิเศษ กลับมาที่เรื่องราวของเอนลิน เอนลินจะมีลักษณะมีหัวเป็นวัว ซึ่งแตกต่างจากเอนกิ เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน เอนลินจะเป็นผู้ควบคุมแห่งวิญญาณหรือจิตวิญญาณ ส่วนเอนกิจะเป็นผู้ครอบครองผลไม้แห่งต้นไม้แห่งปัญญา ดังนั้นเอนกิจึงเป็นผู้ที่ครอบครองความฉลาด มีปัญญา มีความรู้และการสร้างสรรค์ ส่วนเอนลินจะเป็นผู้ครอบครองผลไม้แห่งต้นไม้แห่งชีวิต ซึ่งเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและชีวิต สิ่งนี้ สิ่งเหล่านี้ตีความมาจากแผ่นจารึกดินเหนียวโบราณ เอนลินเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่เอนกิได้ใช้อนูนากิเพศหญิงจำนวนมาก รวมถึงมดลูกและเซลล์ไข่ของพวกเธอในการสร้างมนุษย์กิ้งก่า แต่เอนกิก็อธิบายว่า เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาต้องการแรงงาน และอิกิกิก็ไม่ยอมทำงานนี้ ด้วยความที่เอนกิเป็นผู้ที่มีความรู้และปัญญา จึงมุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุด เขาไม่ได้สนใจว่าการกระทำนี้จะเป็นมนุษยธรรมหรือไม่ ในขณะที่เอนลินเนี่ยให้ความสำคัญกับความรู้สึกและจริยธรรม ดังนั้นวิธีคิดของพวกเขาทั้งสองจึงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยมีความขัดแย้งกันอยู่บ่อยครั้ง และในที่สุดเอนกิก็ตัดสินใจว่าเราควรสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่อีกหนึ่งชนิดขึ้นมา สิ่งมีชีวิตนี้จะต้องสามารถที่จะทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้ มีร่างกายที่แข็งแรงและมีการเชื่อฟัง ที่สำคัญก็คือมีความสามารถในการสืบพันธุ์ได้ ดังนั้นเอนกิและทีมของพวกเขาจึงพยายามใช้การผสมระหว่าง ดี เอ็น เอ ของพวกเขากับสิ่งมีชีวิตบนโลกหลายชนิด เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา อย่างเช่นสฟิงซ์หรือมนุษย์ที่มีลำตัวเป็นสิงโต แต่พวกเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะพยายามอยู่หลายครั้ง สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นก็ยังไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ จึงไม่สามารถที่จะขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองได้ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ปัจจุบันเราไม่เห็นสิ่งมีชีวิตนี้อยู่ เพราะพวกมันไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ได้หมายความว่ามนุษย์กิ้งก่าหรือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเหล่านี้จะสาบสูญไปจากโลก เพราะพวกมันสามารถถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ ก็เลยไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่ามนุษย์กิ้งก่าเนี่ยหายไปหรือไม่ ยังมีตำนานและทฤษฎีอีกมากมายที่กล่าวไว้ว่ามนุษย์กิ้งก่ายังคงควบคุมมนุษย์เราในปัจจุบัน บางคนเชื่อว่ามนุษย์กิ้งก่าเนี่ยอยู่เบื้องหลังขององค์กรลับอย่างเช่นอลูมินาติและฟรีเมซัน ทฤษฎีหนึ่งยังอ้างว่าผู้นำที่อยู่เบื้องหลังฟรีเมซันก็คือตระกูลลอสไซและบางคนก็เชื่อว่าตระกูลลอสไซเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์กิ้งก่าก็ได้ เอนกิพยายามหลายวิธีในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ สุดท้ายเอนกิก็ได้กลับไปร่วมมือกับเอนลินและนินฮูซัก เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา สิ่งมีชีวิตนี้ถูกสร้างมาจากดิน น้ำ และวิญญาณ จึงกลายเป็นมนุษย์ เอนกิเป็นเทพแห่งน้ำและดิน ซึ่งนั่นก็หมายถึงน้ำและดิน ในขณะที่เอนลินเป็นเทพแห่งวิญญาณ เขาจึงเป็นผู้ที่ใส่วิญญาณลงไปในสิ่งมีชีวิต ดังนั้นเมื่อทั้งสองร่วมมือกัน พวกเขาก็สามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาได้ มนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นมีอยู่สองเพศ ซึ่งในตำนานมีชื่อว่าอาดัมและลิลิธ แต่ในเพศของอาดัมและลิลิธนั้นไม่ชัดเจน ตามทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาวในปัจจุบัน เชื่อว่าอาดัมน่าจะเป็นเพศชาย และลิลิธน่าอาจจะเป็นเพศสองเพศ ซึ่งนอกจากนี้เพื่อเมื่อสร้างสิ่งมีชีวิตนี้ขึ้นมา พวกเขาก็ต้องตั้งชื่อให้เผ่าพันธุ์นี้ ชื่อของเผ่าพันธุ์นี้มีชื่อว่า เลมูเรียน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต่อยอดจากทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาว ส่วนเรื่องของเผ่าพันธุ์เลมูเรียนนี้ เดี๋ยวเราจะมา ขยายแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังในโอกาสต่อไป เลมูเรียนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ แต่พวกเขาไม่มีความสามารถในการตระหนักรู้ถึงตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงเหมือนกับหุ่นยนต์หรือสัตว์อื่นๆทั่วไป พวกเขามีตะกละของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าตนเองคือใคร และไม่มีความคิดชั่วร้ายใดๆเลย เลมูเรียนจึงเหมือนกับเด็กที่ไร้เดียงสา เลมูเรียนทั้งสองนั้นถูกสร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากลักษณะของเอนกิและเอนลินผสมกัน ซึ่งก็คือรูปลักษณ์ที่คล้ายกับมนุษย์เราในปัจจุบัน พวกเขาเชื่อว่ารูปลักษณ์นี้งดงามเป็นอย่างมาก ไม่เหมือนกับมนุษย์กิ้งก่าหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะมีหัวเป็นวัวหรือว่าหัวเป็นม้า พวกเขาชอบเลมูเรียนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเอนลิน เขาตกหลุมรัก เลมูเรียนทั้งสองตั้งแต่ที่พวกเขาได้สร้างมา เพราะเอนลินเป็นเทพแห่งอารมณ์ความรู้สึก และเต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยน เขาจึงไม่อยากให้เลมูเรียนทั้งสองเนี่ยไปทำงานขุดทอง ซึ่งงานขุดทองเนี่ยเป็นงานที่หนักและเหนื่อย เอนลินก็จึงเลี้ยงดูพวกเขาไว้ในสวนอีเดนของเขา และดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีทุกวัน ต่อมาไม่นานนัก เอนกิก็ได้มาพูดกับเอนลินว่าเนี่ยเราสร้างพวกเขาขึ้นมาเพื่อมาทำงานไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเธอ รีบส่งพวกเขาไปขุดทองได้แล้ว จากนั้นเอนลินก็ไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานั้นเป็นผลงานศิลปะไม่ใช่ทาส วาระเอนลินก็ไม่สามารถที่จะปล่อยพวกเขาไปทำงานหนักได้ สุดท้ายเอนกิกับเอนลินก็ต้องทะเลาะกันอีกครั้ง นี่เป็นเพราะทั้งสองคนเนี่ยมีแนวคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เอนกิก็จะเป็นแนวคิดที่แบบใช้เหตุผลและมีความเป็นระบบ ส่วนเอนลินก็มักจะยึดติดกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก สุดท้ายอนูนากิจึงตัดสินใจให้ลิลิธแก่เอนกิเพื่อนำไปใช้ในการสืบพันธุ์และให้ทำงานหนักในการขุดทอง เพราะลิลิธเป็นเพศสองเพศ ซึ่งสามารถสืบพันธุ์ได้ด้วยตัวเอง ในขณะที่อดัมถูกมอบให้กับเอนลิน ดังนั้นเอนกิเนี่ยจึงสามารถที่จะใช้ให้ลิลิธขยายจำนวนแรงงานในการขุดเหมืองทองต่อไป ในขณะที่เอนลินได้เก็บอดัมไว้ดูแลในสวนของตัวเอง เมื่อเอนกิได้ลิลิธมาแล้ว เขาให้ลิลิธเนี่ยกินผลไม้แห่งต้นไม้แห่งปัญญา แล้วทำไมถึงต้องกินผลไม้นี้กันล่ะ เพราะว่าในอดีตมนุษย์กิ้งก่าเนี่ยก็เคยได้กินผลไม้นี้เช่นกัน ทำให้พวกมันมีความฉลาด เพราะถ้าหากพวกมันไม่ฉลาด ก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกินผลไม้แห่งต้นไม้แห่งปัญญานั้น ไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดความฉลาดเพียงเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดความรู้ในเรื่องของความดีและความชั่ว และยังเกิดแนวคิดเรื่องการเปรียบเทียบอีกด้วย เมื่อเข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบก็จะเกิดความปรารถนา และเมื่อมีความปรารถนาก็จะมีแรงจูงใจในการทำงาน มนุษย์เราในปัจจุบันทำงานหนักเพราะมีความปรารถนาและมีการเปรียบเทียบ หากคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีความปรารถนา คุณก็จะไม่มีแรงจูงใจในการทำงานหนัก เมื่อลิลิธกินผลไม้จากต้นไม้แห่งปัญญาแล้วนั้น เธอก็ได้เริ่มทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่นอกเหนือจากความฉลาดแล้ว การกินผลไม้นี้ยังทำให้เธอเนี่ยเกิดความปรารถนาแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบ และนั่นทำให้ลิลิธมีความรู้สึกเกลียดชังเกิดขึ้น เธอเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าตอนที่เธอได้พบกับอาดัมเนี่ย เธอรู้สึกว่าโชคชะตาของเธอกับอาดัมแตกต่างกันอย่างมาก เธอถูกส่งมาทำงานอย่างหนัก ในขณะที่อาดัมใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในสวนอีเดน แต่จริงๆแล้วอาดัมเองก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากนัก เมื่อไม่มีลิลิธเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหงา เขาจึงไปบอกให้เอนลินและขอลิลิธคืน แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าลิลิธได้ถูกมอบให้กับเอนกิแล้ว จากนั้นเอนลินก็รู้สึกสงสารอาดัม เอนลินจึงใช้กระดูกซี่โครงของอาดัมสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเอวา เมื่ออาดัมมีเอวาแล้วเขาก็มีความสุขและใช้ชีวิตอย่างสบายในสวนอีเดน แต่ในขณะเดียวกันความเกลียดชังของลิลิธก็มีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ลิลิธจึงไปหาเอนลินด้วยความโมโหและไม่พอใจเป็นอย่างมาก เอนลินก็โกรธมากและลงโทษเธอโดยการเปลี่ยนร่างของเธอให้กลายเป็นงู หลังจากที่ลิลิธถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นงูแล้วนั้น ความเกลียดชังของเธอที่มีต่อเอนลินก็มีความรุนแรงมากขึ้น เธอจึงแอบเข้าไปในสวนอีเดนอย่างลับๆ และหลอกล่อให้เอวากินผลไม้แห่งต้นไม้แห่งปัญญา เพราะเธอคิดว่าถ้าเธอต้องทุกข์ทรมานเพราะการกินผลไม้นี้แล้วก็ เธอก็จะทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับชะตากรรมเดียวกับเธอ ลิลิธที่กลายเป็นงูจึงเข้ามาในสวนอีเดนและหลอกล่อให้เอวากินผลไม้แห่งต้นไม้แห่งปัญญาจนสำเร็จ จากนั้นเอวาก็ได้นำผลไม้นั้นไปให้อาดัมกินด้วย จากนั้นทั้งสองจึงเกิดความฉลาดขึ้นมา และเริ่มมีความรู้เรื่องความดีและความชั่ว เกิดแนวคิดเรื่องการเปรียบเทียบ และมีอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมากมาย รวมถึงความปรารถนาและความอยากได้อยากมี ในขณะเดียวกันลิลิธก็ได้มีการสืบพันธุ์และสร้างมนุษย์เป็นจำนวนมากเพื่อมาช่วยเธอในการขุดเหมืองทอง ดังนั้นมนุษย์ในปัจจุบันถือว่าเป็นลูกหลานของลิลิธหรือกล่าวได้ว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นลูกหลานของงูหรือมังกร เมื่อพูดถึงจุดนี้แล้ว ผู้ที่คุ้นเคยกับเรื่องราวในคัมภีร์อาจจะรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงกันมาก คำถามก็คือเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์หรือทฤษฎีการสร้างโดยพระเจ้าหรือไม่ ซึ่งเราก็ไม่อาจจะทราบได้ เพราะในคัมภีร์นั้นไม่ได้กล่าวถึงลิลิธ แต่แผ่นจารึกดินเหนียวโบราณของซูเมอร์กลับมีการพูดถึงลิลิธ ต่อมาเมื่อวิญญาณของอาดัมและเอวาทำให้แปดเปื้อน เอลินจึงขับไล่พวกเขาออกจากสวนอีเดน อาดัมและเอวาจึงกลายเป็นเลมูเรียนอย่างสมบูรณ์ ส่วนเอนกีและเอลินที่ได้สร้างอาดัมและลิลิธขึ้นมานั้น ในตอนแรกจริงๆแล้วก็คือสร้างเลมูเรียนทั้งหมด และเอวาที่สร้างจากซี่โครงของอาดัมก็เป็นเลมูเรียนเช่นกัน แล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่เรียกว่ามนุษย์กิ้งก่าคือใครกัน มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะเป็นชาวแอตแลนติส เดี๋ยวเรื่องราวของเลมูเรียนและแอตแลนติสเราจะมาเล่าให้ฟังในภายหลัง ตามทฤษฎีการสร้างโดยอารยธรรมต่างดาวนี้ ในปัจจุบันมีหลายเวอร์ชั่น แต่ส่วนใหญ่ตอนท้ายของเรื่องจะแตกต่างกันไป และในส่วนของตำนานในช่วงแรกมักจะมีความคล้ายคลึงกัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าคุณชิดชินนั้นมีความสามารถเป็นอย่างมาก เพราะเขาเป็นคนเดียวที่เข้าใจภาษาฮีบรูโบราณ และยังสามารถที่จะอ่านอักษรลิ่มได้ ในปัจจุบันหลายวัฒนธรรมและประเพณีก็มีการเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่เราได้พูดถึงเช่นกัน อย่างในวัฒนธรรมตะวันตก ส่วนใหญ่งูและมังกรเนี่ยมักจะถูกมองให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้าย นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ ไว้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันต่อในครั้งหน้า สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ได้รับชมกันจนมาถึงในช่วงสุดท้าย หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง Nooky Vision แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า บาย